สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะ กับวันนี้วันเสาร์นะ เดี๋ยวก่อนจะไปธุระเดี๋ยวจะมาฝากสูตรคำนวณไว้1สูตร ซึ่งก็เป็นสูตรเก่า อันนี้คือสูตรเก่าหลักหน่วยบน1ตัวนะคะ ที่เข้ามาในงวดที่ผ่านมา ตรงนี้เนี่ย ก่อนที่เราจะดูจะฟังจะชมเนี่ยนะคะ สมการเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องมาต่อเนื่องทุกงวดนะคะ เป็นเพียงแค่การแสดงผลการคำนวณเท่านั้นดูชม โปรดใช้วิจารณญาณที่ดีในการรับชมด้วยนะ งวดที่ผ่านมาเราคำนวณเลข1ตัวหลักหน่วยบนนี้เราคำนวณได้เลข1ปรากฏว่าเขาออก0 4 1และ46นะอันนี้เลข1มาที่ตำแหน่งของหลักหน่วยบนพอดี ทีนี้ก่อนที่จะคำนวณงวดต่อไปเรามาดูคร่าวๆเพราะว่าเราคำนวณสูตรเหล่านี้ไว้แล้วตั้งแต่งวดที่ผ่านมา ก็คือสูตรนี้เราใช้ตำแหน่งของหลักร้อยนะร้อยบนคูณ1ร้อยบน1ครั้งบวกหลัก10บน5ครั้งบวกหลัก10ล่าง5ครั้งบวกหลักหน่วยล่างบวก2คงที่เท่ากับ x นั่นก็คือหลักร้อยบนบวกหลัก10บนคูณ5บวกหลัก10ล่างคูณ5บวกหลักหน่วยล่างบวก2คงที่ เริ่มคำนวณตั้งแต่งวดที่ออก690และ60โดยเราคำนวณงวดนี้ได้เลข3แล้ว3ก็มาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนในงวดต่อมานะเพราะว่าออก593และ42ถัดมาคำนวณแล้วได้เลข4นะคะ ออก504และ314มาที่หลักหน่วยบน ต่อไปคำนวณได้เลข3นะงวดถัดมารัฐบาลไทยออกอะไร503และ893มาที่หลักหน่วยบน ต่อมานะคะคำนวณแล้วได้เลข6นะงวดถัดมาออก336และ216มาที่ตำแหน่งของหลักหน่วยบน ทีนี้ของงวดที่ผ่านมาเราคำนวณได้เลข0งวดที่1สิงหา67ออก041นั่นก็คือเลข1มาที่ตำแหน่งของหลักหน่วยบนตรงนี้อันนี้เป็นที่เข้าใจนะสูตรจดตรงนี้ก่อนที่จะไปแผ่นชีตใหม่ เราไม่เป็นการเสียเวลาเราไปที่แผ่นชีตใหม่เลยนะคะ ก็จะมาดูที่สูตรนี้นะ ซึ่ง ก่อนดูก่อนชมอันนี้คือสูตร วิ่งหลักหน่วยบน1ตัว นะคะเก่า อันนี้คือสูตรเก่าเนาะ หลักร้อยเลข0 1ลงมาบวกหลัก10บนคูณ5 4 5 20บวกหลัก10ล่างคูณ5 4 5 20บวกหลักหน่วยล่างเลข6อย่าลืมบวก2คงที่ตัวนี้ด้วยนะ ทีนี้ก็คือ0บวก0บวก6บวก2ได้เท่าไหร่6บวกเหลือแค่6บวก2ได้8อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะ ดังนั้นโปรดกรุณาทำความเข้าใจก่อนว่านะคะ มีสตินะคะ มีสติและวิจารณญาณที่ดีเพราะว่าดิฉันไม่อาจ ทราบว่าอนาคตอะไรจะมาทั้งสิ้นนะมีสติด้วยนะคะ มีสติด้วยนะคะแล้วสตางค์จะอยู่กับตัวนะคะไม่ว่าจะทำทุกสิ่งให้มีสติด้วยแล้วสตางค์จะอยู่กับตัวนะ แม้แต่การให้ยืมเงินก็เหมือนกัน มีสติด้วยนะ หลักร้อยบน บวกกับ หลัก10บน คูณ5บวกหลัก10ล่าง คูณ5บวกหน่วยล่าง บวก2คงที่ เท่ากับ x อันนี้ก็คือแผนกบนที่เป็น1ตัวครบหมดแล้วนะ110หน่วยเดี๋ยวเราจะไปดูสูตรอื่นที่เขาเดินด้วยนะคะแล้วก็ค่อยมาทยอยลง สูตรนะคะ มันไม่ได้มาเข้ามาทุกๆงวด แล้วทุกสูตรก็ไม่ได้หมายความว่าเดินในงวดต่อไปอย่างล่างนะคะอุ้ยล่างไม่มาคำนวณผิดไหมคะ <laughs> ให้เป็นที่เข้าใจเอาเองนะท่านผู้ชมที่ฟังนะ ล่างไม่มาเนี่ยนะดิฉันพูดของดิฉันเองนะ <laughs> ล่างไม่มาเนี่ยไม่ทราบว่าคำนวณผิดไหมคะ <laughs> ดิฉันก็อยากจะมูลี่ตัวเองเนาะแต่ว่า <laughs> เนี่ยดิฉันเนี่ยขาดสติเพราะว่าอะไรรู้ไหม ขาดสตินะถ้าดิฉันคิดอย่างนี้ <laughs> โอ้ยวันนี้มีนัดคุณผู้ชม บางทีนะ คุณเป็นด้อมแพนด้าไหมคุณอาจจะไปเจอดิฉันในไหนสักแห่งรุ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 ่งวันนี้ <laughs> อ่ะ ไม่รู้นะใครจะคิดอะไรยังไงอะเราทำตัวเราเองให้มีความสุขก็พอค่ะนะอย่าไปใช้ชีวิตตามใจตามขี้ปากของคนอื่นตามที่ปากของชาวบ้านนะเพราะว่าต่อให้เราจะทุกข์ต่อให้เราจะสุขเขาก็ไม่มีส่วนผสมใดๆในชีวิตเราแม้แต่น้อยนิดก็ไม่มีดังนั้นนะ สบายสบาย เดิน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 จุ้ม นะคะวันนี้ก็ขอฝากลาไว้เพียงเท่านี้นะ ย้ำนะคะสูตรทุกสูตรไม่ได้หมายความว่าจะมาคุณงวดที่แล้วเขาอาจจะบังเอิญมาทั้งร้อยทั้ง10ทั้งหน่วย ถ้าร้อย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 เราคำนวณไปได้เลขอะไรเมื่อกี้ ได้เลข4นะ หลักร้อยอ่ะเราคำนวณได้เลข4นะ หลัก10นะคะ เราคำนวณได้เลข6หลักหน่วยนะคะ เราคำนวณได้เลข8นะคะ ไม่ได้ให้โอ้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเขียนไม่ชัดเดี๋ยวอ่านไม่ออกไม่ได้ให้เชื่อนะคะ ขออนุญาตนะคะคุณผู้ชม รู้สึกว่ามันลื่นไหลเกินไปนะคะ ลื่นไหลซะเหลือเกิน stabilization ค่ะไม่ได้ให้เชื่อนะ ห้ามตามนะ มีวิจารณญาณด้วย ไม่มาอย่าดราม่าเตือนแล้วนะฟังด้วยว่าซาน <laughs> นะจำไว้นะ ไม่ได้ให้เชื่อ ห้ามตามนะ มีวิจารณญาณที่ดีด้วย ไม่มากรุณาอย่ามาดราม่าเพราะว่าเตือนแล้วต้องฟังว่าทุกคนมีวิจารณญาณเป็นของตัวเอง ดูแบบสนุกขำๆนะคะแต่ทราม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 อ้าวนะคะ ยังไม่ได้สระผมเลย ต้องสระผมหอมๆก่อนนะ ถึงเราจะไปด้อมติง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 อ้าวสวัสดีนะจ๊ะ